วันที่ 21 วันนี้ 21 ธันวา ก็มาเอาฟางที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย ไปคลุมหน้าดิน ต้นไม้เล็กโซนเนี่ย ฝั่งนู้นน่าจะซื้อนะ ถ้ามีตังค์ เพราะว่า ก็ต้องค่อยเอานี่เกลี่ยเอา เพราะมันมี <laughs> งู ถ้าจะเอามือโกยเลยเนี่ย งูมันเยอะ ทีนี้ไม่กี่ต้นเดี๋ยวเราก็ค่อยๆเกลี่ย เอาจอบเกลี่ยเอาแล้วก็โกยไปวาง น่าจะประมาณ ฝั่งนี้น่าจะประมาณ 20 กว่าต้น การปลูกต้นไม้ดูแลรักษาต้นไม้นี่ก็ไม่ใช่งานง่าย กว่ามันจะโต ที่เราปลูกไว้ต้นตะเคียนต้นยางนา ตะเคียนเนี่ยเยอะ ต้นประดู่ต้นยางนาต้นแดงต้นพยุง กว่ามันจะเป็นป่าเป็นต้นไม้อีก เป็น10 ปีน่ะกว่าจะ ในระหว่าง ปี แรกถึง3 ปีเนี่ยก็ เหมือนก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ หน้าฝนก็ต้องคอยระบายน้ำออก เพราะว่าหน้าฝนมันก็ พอหน้าแล้งหน้าดินแห้งก็ต้องเอา ฟางแบบนี้ไปกบ ทีนี้ตรงแถวข้างๆเนี่ยมันมีฟางอยู่ ก็คือนา ข้างๆเนี่ย มีฟางอยู่ก็ มาโกยเอาฟางไปกบ แถวนี้ได้ แต่ฝั่งนู้นน่าจะ โกยไม่ไหวอาจจะซื้อถ้ามีตังค์นะถ้าไม่มีตังค์ ก็มาโกยไปทีละหน่อย ก็ธรรมดาทำอะไรก็ต้องมีความเพียร ความเพียรก็เป็น องค์ประกอบหนึ่ง ไม่ว่าจะทำการงานทางโลกหรือว่า ทางภาวนา ทางจิตตภาวนานั่งสมาธิภาวนาทุกอย่างมันก็ การอบรมจิตใจต่างๆก็ต้องมีความเพียรด้วย ก็คือจะเอาแต่ คิดเอาเองหรือว่านั่งคิดนั่งปรุงแต่งไปให้มันเป็น แล้วก็อีกอย่างวาสนาบารมี เราจะไป ตำหนิวาสนาบารมีตัวเอง ว่าไม่มีไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ภาวนาเพราะว่า วาสนาเราไม่เคยทำมา ก็คือต้นทุนเรามันต่ำถ้าภาษาทางโลกต้นทุนต่ำก็ต้อง เราก็ต้อง ลงทุนลงแรงสูงกว่าเขา ครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ที่ท่านภาวนามาหลายภพหลายชาติเนี่ย ต้นทุนท่านมีมาก่อนเก่า ภายในจิตตสันดานท่าน เวลาภาวนามันก็ง่าย การทำการทำงานเหมือนกันหน้าที่การงานทางโลกเหมือนกันถ้าต้นทุนเราต่ำเรารู้ว่าต้นทุนเราต่ำ เราก็อย่าไปมัวว่าโทษบุญวาสนาบารมี ไม่เท่าเขาคนอื่นของเขาก็คนอื่นเขาก็ไม่เป็นไร นะแต่ของเรา ต้นทุนเรา มาแบบนี้ เราก็ต้องสร้างเอาสร้างบารมีเอา ก็เหนื่อยหน่อยแล้ว ก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันก็ต้องลงมือไม่ว่าเรื่องอะไรมันก็ต้องลงมือทำ มันต้องลงมือทำทุกอย่าง ไปนั่งคิดไปนั่งรอมันไม่ได้นะ ต้องลงมือทำอย่างนี้ ที่อาจารย์ก็ ดูแลทุกอย่าง เพราะอยู่รูปเดียววัด เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวถูศาลาเดี๋ยวให้อาหารหมาอาหารแมวเดี๋ยว ดูแลเดี๋ยวบัว ทุกอย่างอ่ะ แล้วก็การคิด วางแผนวางระบบต่างๆรวมทั้งด้านจิตตภาวนาสวดมนต์ทำวัด ทำสังฆกรรมต่างๆและรวมถึง การ ต้อนรับญาติโยมที่เข้ามา ทำบุญหรือมา สนทนาธรรมอะไรต่างๆ มันก็ ทุกอย่าง แต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ น้อมลงสู่ ถวายให้เป็น คุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถวายแด่พระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มันรวบรวม มันรวมแล้วคุณครูบาอาจารย์ คุณบิดามารดาอะไรต่างๆเนี่ยผู้มีบุญคุณทั้งหลาย รวมถึงญาติโยมผู้ที่เขาใส่บาตร ให้ เราฉันทุกวันญาติโยมที่มาอุปถัมภ์อุปถาก ดูแลเจ็บป่วยไข้อะไรต่างๆเนี่ยทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันก็คือ ได้อานิสงส์จากสิ่งที่เราทำความดีทำความเพียร ก็คือ ข้อวัดภายนอกข้อวัดภายในก็คือภายนอกเราก็ทำแล้วก็สร้างไปอันนี้เป็นเรื่องภายนอกนะส่วนเรื่องภายในเรื่องจิตตภาวนานั้นก็ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนก็เป็นสิ่งที่ ของใครของมันที่จะ ทำความ เพียร ก็คือเพียรก็คือพยายามก็คือฝืนนั่นแหละ อันนี้ก็ฝืนถามว่าร้อนไม่ร้อน เกลี่ยไปเกลี่ยไปเนี่ยต้องเอานี่มาโกยเนี่ย แล้วก็มีงู เงี้ยวเขี้ยวขอมี ตะคงตะขาบต้องใส่ถุงมือ ใส่หมวกกันความร้อน บาด คันคายต่างๆมันก็มีหมดแหละอุปสรรค คนที่ ไม่มีอุปสรรค ไม่เจออุปสรรคนั้น ไม่มีนะถ้าทำอะไรต้องมีอุปสรรคแต่อุปสรรคนั้นมันเป็นยามันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้กำลัง อันนี้ภายนอกนะส่วนเรื่องภายในก็มีอุปสรรคเหมือนกัน เราจะนั่งภาวนาหน่อยก็เดี๋ยวก็ง่วงเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็เหนื่อยเดี๋ยวก็ ข้อแม้ต่างๆเยอะแยะมันมีอุปสรรคหมดแหละนะมันอุปสรรคที่ว่านั้นมันก็ รวมเข้าปรมัตถ์ภาษาปรมัตถ์ก็ เรื่องมันก็คือ เป็นเรื่องของกิเลสนั่นแหละ มันไม่ให้เราทำหรอกมันไม่อยากทำ นั่งภาวนามันก็ไม่อยากนั่งนั่งแป๊บๆมันก็บอกนอนดีกว่า แป๊บๆมันก็กลัวเป็นตะคงตะคริวกลัวเจ็บกลัวป่วยกลัวตาย อยากเกิดแต่ว่าไม่อยากตายกันแต่ก็อยากเกิด พอเกิดมาแล้วก็ไม่อยากตายก็ อยากจะดีอย่างเดียวไม่อยากเอาไม่ดีอยากจะเอาแต่สิ่งที่ดีทุกอย่าง แต่เวลาทำไม่ทำแต่สิ่งดี อันนี้ก็ฝากไว้นะ เดี๋ยวก็ ลุยต่อ นี้เราก็กบฟางไว้ กบฟางไว้ แล้วก็รดน้ำ พรมน้ำใส่ฟางไว้ เพื่อให้มันชุ่มไปนานๆมัน ไอ้ฟางนี่มันจะช่วย ซับความชื้น มันจะไม่แห้งไว เพราะดินมันเป็นดินทราย